จ้า สวัสดี เอฟ ซี มื้อนี้ย่าก็สิได้มาปล่อยเลขลาวเนาะจ้ะ มื้อนี้วันจันทร์ วันจันทร์ วันที่ มื้อนี้วันที่ วันที่ยี่สิบเอ็ดจ้ะ วันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะมื้อนี้ คือวันศุกร์ที่ผ่านมาย่าก็ปล่อยเลขลาว น่าจะเข้าสองสี่สี่สองเนาะจ้ะ รัฐบาลไทยก็ปล่อยหกสองสาม ถ้าผู้ใดตัดก็น่าจะได้ แต่เลขลาวก็ย่าก็ตัดให้สองสี่สี่สองจ้ะ ผู้ใดติดตามก็น่าจะโชคดี มื้อนี้ย่าก็ขอให้เฮงให้ปัง ให้ร่ำให้รวยสุผู้สุคนจ้ะ โชคโชคมั่นหมาน เมื่อคืนย่าก็ฝันดีคือเก่าค่ะ ฝันดี พอดีโทรศัพท์ขัดข้อง ก็เลยขับรถ ขับรถไปจอดไว้ รถก็ฮ้องว่าซั่น ฮ้องบ่ดับจักเทื่อย่าก็เลยว่าโชคสิให้โชค รถสิให้โชคให้หมานบ่น้อ คิดว่าจั่งซี้นะจ๊ะ มื้อนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ของย่าสุผู้สุคนที่ติดตาม ก็ขอให้โชคโชคมั่นหมานสุผู้สุคนเด้อจ้ะ ย่าก็ขอขอบพระคุณที่ลูกจิตราอยู่ขอนแก่นโอนเงินมาให้สามร้อย สามร้อยเจ็ดบาทจ้ะ พอได้ซื้อสมุดดินสอ ซื้อธูปซื้อเทียน มาขอองค์ปู่องค์ย่า ขอพรให้ปู่ย่าเพิ่นโปรดภัยบริบัติให้เพิ่น เพิ่นก็สิให้เฮามีบุญมีวาสนา พอได้มาสร้างมาแปลงนำกันจ้ะ เอาย่าก็ขอบอกบุญสุผู้สุคนเด้อจ้ะ หลังจากออกพรรษาภายในสามเดือนนี้ย่าก็สิเฮ็ดกองกฐินกองละเก้าสิบเก้าบาทจ้ะ ก็ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ช่วยคิดจารณา เพราะว่าย่าสิสานโบสถ์ต่อย่าก็สิไปก่อโบสถ์อยู่วัดดอนป่ากล้วยคือเก่านั่นแหละค่ะ เพราะว่ายังบ่ทันได้จบบ่ทันได้แล้ว เอามื้อนี้ปู่เอ้ย ลูกมาขอโชคขอหมานก็ขอให้เฮงเด้อ เอามื้อนี้ย่าก็สิมาปล่อยเลขลาวบวกน้อยเด้อจ้ะ ตัวที่ฟันธงมื้อนี้ย่าชอบ ชอบอันสามโตย่าชอบทั้งสองคุ้มสองคานจ้ะ แต่ว่าสองโตก็ย่าก็ตัดให้เรียบร้อย สองสามสามสองห้าสองสองห้า แล้วก็สามห้าห้าสาม ก็อย่าลืมซื้อ อ่าสองหกหกสองนำเด้อจ้ะ มื้อนี้ก็ขอให้เฮงให้ปังสุผู้สุคน มักตัวใดก็ชอบจัดไป ถ้าผู้ใดบ่มักก็บ่มักก็คือผ่านไปเนาะค่ะ ไม่ชอบ ก็ บ่ซื้อมันก็บ่เสียเงินคือเขาว่านั่นล่ะจ้ะ แต่ว่าความอยากของเรา เราก็คืออยากซื้ออยากให้มันได้ ถ้ามักก็จัด ถ้าขัดก็ผ่าน ตอนนี้ย่าก็บ่ได้สนับสนุนทุกประเภท เป็นเพียงแนวทางให้ลูกให้หลานสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็ขอโชคโชคมั่นหมานย่าก็ขอจบไลฟ์สดเพียงแค่นี้ถือก็ถือว่าสวัสดีจ้า